สวัสดีครับ คุณพ่อแป๋งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนทุกคนนะคนว่า
ค่ะสวัสดีค่ะลุงแปงค่ะ
เพิ่นสิอยู่ใกล้วัดบ่แม่นบ่
ค่ะ แนมเห็นอยู่นะ
นี่เลยแม่เห็นแม่อยู่
แนมเห็นนี่
เป็นเมรุบ่พ่อทางนี้
แม่เลยนะเขาคนคนหนึ่ง
อ
เป็นนิ่มืเนาะลุง
ม
ค่ะ
นั่นยอดแม่นี่เลยแม่ในกำแพงวัด
อืม
แนมบ้านเพิ่นนั้นเห็นกำแพงวัดเลยนั่งอยู่นี่
ก็ย้อนเพิ่นก็บอกง่ายๆคือทางนี้เขาเจ้าเที่ยวดูจังซั่นพ่อแม่นบ่
มันเที่ยวที่มันเที่ยว
อืมเอาพ่อเว้าดังๆให้เด้อพ่อมันบ่ค่อยได้ยิน
ค่ะ
เอาฝันว่าจังไดพ่อเอา
เพราะพันกระแหลกนั่น พันละ ยิ่งยาวมากทั้งนี้
มากันทั้งนิ่มอีกแล้ว
ยางมาทางเลยยางมายางมา นั่งอยู่นี้บ่
ครับ
คงพันว่านั่งอยู่นี้
โอ้
มันยิ่งยางมาคือหน้ารถยางมายางมามานี่มองมาอยู่ มานี่ปุ๊บก็นั่งลงเลย
โอ้
มาก็ดึงเสือออกเลยเนาะ
โอ
ค่ะ
ดึงเสือ้ ทิ้งเลยนะ ว่าเปล่าว่าเลย
อื
ก็บ่ได้ถามมันคือกันมันก็บ่ถามมันก็เลยถามมันคือกันมันก็บอกคือกันเอ้ยไปใส่มัน
ม ค่ะ
คนงามบ่ล่ะพ่อ
ผู้หญิงประมาณ
โอ
50 30 40 ปีนี่นะ
้ อืม
ยาวมาเลยนะใส่สุดนอนสุดลายสุดขาวนะ
ค่ะ
ใส่สุดยางเดินลงมามาหามันมาหาเปล่าว่าได้ นั่งปุ๊บปั๊บลงหาตุ๊บ มันก็ดึงเสือออกเลยเปิดออกทิ่มไปเลยเสือ เห็นนมสองอันแล้วเนาะนมเนาะ
ค่ะ
<laughs> นมมันแข็งมากแน่มึงหาปากเลย
<laughs>
บ่ถามมันเลย
อืมค่ะ
มันก็เปิดใส่เลยนะเปิดนมใส่ เป็นมาว่าสิไปบ่เห็นสับ
อืม
มันไปใส่เหรอไอ้นี่เรียกว่าคือผู้เดียวนะ
พ่อแป๋งก็นั่งอยู่นี่ล่ะ
มันมีในแข่ง
เพิ่นย่างมาฮอดนี่เพิ่นก็มาเปิดนมใส่เลยมาฮอดนี่นี่
มาหานี่ก็นั่งเลยนี่
โอ้นั่งลงนี่เลย
อืม
นั่งลงเลยนะ
ค่ะ
นั่งลงก็ดึงเสือออกปลานมเลยนะ
อืม โอ้
ว่าอีนี่คือเป็นไงนี่คือว่านะ
ห่วย
เออ
หาบ่ปากดอก
ค่ะ
ครับ
มันบ่นั่นเลยบ่น้ำมันนะ
อือ
ได้แน่มันจะซื้อแน่แน่ ต้องข้อแน่นั่นแหละว่ากันดังอยู่กันแน่
โอ้เพิ่นมาฮอดเพิ่นก็บ่เว้าว่าหยัง
บ่เว้า
ดึงเสื้อขึ้นเลย
ดึงเสือทิ่มเลย
สิว่าให้เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ก็บ่ว่า
บ่ว่าหัวหาดึงเสือออกให้แนมเลยนะก็แนมไปหากันนั่งแนมหนากันอยู่นะ
โอ้ โอ้แต่ว่าก็แนมหน้ากันอยู่
แนมหนากันเฮาบ่เว้านำกัน
พ่อก็สิเว้าจั่งใดก็เพิ่นก็บ่เว้า
บ่เว้านำมันมันก็บ่เว้านำคือกัน บ้านว่าพันเมื่อเช้านี่ มันสิแจ้งนอนข้าวเสือไปข้าวหนึงว่าพัน
ครับ
ค่ะ
พันว่า เด็กหน่อยมาหลายเด็กหน่อยใส่ชุดขาวนะหมด เทพเขาละคือ
ค่ะ
ใส่ชุดขาวหัวจุกเขายังมานั่งไป เต็มอยู่ว่ากับแม่ก็พอมัน หาหกคนเด็กหน่อย
อื
เด็กหน่อยนักเรียนว่านะใส่ชุดขาวตัวว่า
ม ครับ
ค่ะ
มายังเดือนนี่หลายแต่ มาซื่อๆนี่ละมันว่า เด็กหน่อย
เพิ่นว่า
มันพอคนมามันมาซื่อๆหรอกคนนี้พอคนนั่งอยู่ แม่คนเด็กมาใส่เลยแม่คน มาถามเลขเลยให้แม่เพิ่น
ค่ะ
ตัวไหนล่ะเพิ่นว่า แต่เก่าตัวเก่ามันบอกเพิ่นว่า มันอยู่ตัวเก่ามันบอกแต่เก่าเออก็อยู่หั่นละตัวว่าแต่เก่าตัวอย่างละตัวเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
บอกเพิ่นแนวนี้
เอาเพิ่นมาถามกับพ่อบ่
มาถามกัน
ห่วยนึกว่าแต่พ่อไปถามกับเพิ่นบ่แม่นตัวนี้เพิ่นมาถามกับพ่อเล่ยบ่
เพิ นมาถามว่าแปดเก่ายังอยู่บ่เพิ่นว่ายังคือเก่าแน่นอนเพิ่นว่านะมันมาว่าแนวนี้นะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ยังคือเก่าละตัวว่า แม่ละตัวแปดเก่าละบัดหนีไปเลยเพิ่นก็ได้
อืม
พาลูกตอบไปเลยที่เราไปผีเอื้อน
อ้อ
ค่ะ
ก็ย่างไปทางพุ่นละ
ไปนี้ละไปที่ภาษาไปเมียง
ไปทางพี่ปราสาททางเมมนี่
เป็นหลายๆมา
อื ม
เลยจะหายเลขนะตัวพันแรงนะครับ ปลานุ่มใส่มัน11นะ
นุ่ม
เลขลางตัวโตเลย
11บ่พ่อ
11เลขลาง
โอ้เพราะว่าพ่อนั่งอยู่ข้างบนเพิ่นอยู่ทางใต้
มันนั่งอยู่ลุ่มมันมาเราแรงนะมันนั่งลงปึ๊บมันก็
อื
ดื้อเขาเป็นนมเลย
ม
มันเคยพันแน่มันเคยออก11 พันหนึ่งก็ยังนั่งอยู่นี่ละมันก็ยางมานี่คนนึง
ไม่ ครับ
ปลาตัวมากก็เห็นนมมาก สองอันกัน ตีเอากระตือ11พอดีมับเลยว่าอะไรกลับไปยังเลยนะ
อื ม
ค่ะ
อ๋อพ่อเคยฝันแนวนี้แล้ว
พันนี้มันเขานะ
แม่น แม่นผีตัวเก่าบ่ที่บอกเลขถูกนั่น
มันคนละคน
คนละคน
เออตัวนี้มาทางนี้ตัวนี้มาทางนี้
อืม
เราพี่มันเที่ยวทางนี้อีนี่มันก็เคยมายางใหม่ ที่มาปลานมนี่
อ๋อพ่อจะเห็นอยู่เรื่อยอยู่
เห็นอยู่แล้วมันไปนี่เห็นว่ามันบอก63หันแล้วมันเหรอว่า 63เต็มๆเลย
ค่ะ
ค่ะค่ะบอกเลขถูกเลยนี่
แม่น
อื
63 เข่า
ผีตัวนี้บอกเลข
ผี
ม
63เลย
ตัวนี้บอกเลขถูก
ถูก
บอกแม่น
บ่ได้กลับบ่ได้กลับเลย63เดียวไปเลย
ค่ะ
โอ
ต้รงๆเลย
ค่ะเพิ่นบอกว่าเลขดังทั้งเพิ่นเนาะ63เนาะ
ตรงๆเลยดัง63ให้บอก
ถูก
โอ
ไปเถอะ
้
ค่ะ
นี่เท่านี้พัน
งวดนี้บ่เว้าบ่บอกแต่ว่าหันมาเหือเสือให้เห็น
มาเปิดนมซะเลยเออมันสูบแบบสูบดีนะสูตรเก่าสูตรมันออก11มัน
อืม
ครับ
ก็ยางมากมาหาเฮ็ดนมมันยางมาหอนแค่นี้แน่มัน ออก11คือกันตัวน่ะ
อื
ตัวโตกันตัวนี้ก็ยางมาเปิดมาเปิดนมปับ
ม ครับ
ก็11ก็เลยก็บ่ปากันนะนี่ก็บ่ปากันแต่11ตัวนี้เป็นเหล็กรางนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มันใกล้รางเลยเพราะว่า
โอ้
อ๋อ
มันนั่งอยู่หลุมนะ แต่ตัว8998เนี่ยถือเลยตัวบนนี่แหละคือว่าบ่บนแต่กลับลงรางน้ำแน่คือว่าน่ะมันแน่นอน
ครับ โอ้ยขึ้นบนก็ลงล่างนำแหละครับผมเลขสองตัวหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
สองโตหนึ่งพันเท่านี้ละสามโตบ่ได้ได้แค่เท่านี้
อื ม
อืมได้แต่สอง
แต่สองโต
อ๋อสามตัวบ่ได้
ตัวเนาะ
บ่ได้
ได้แต่สองตัว
เพราะว่าสำหรับลุงเพิ่นตีนุ่มเป็นหนึ่ง
อืม แม่นอยู่
ไปเจ้า
นุ่มสองข้างเนาะลุงเนาะ
เพราะว่าบางคนนั่นเขาเจ้าสิตีเป็น10เด้เป็น1001แต่ว่าคันคุณพ่อแปงเพิ่นว่าเพิ่นเคยฝันแนวนี้
ค่ะ
เคยพันได้แล้วมันเคยได้แน่นี่นะ
ลักษณะนี้ ครับ
ค่ะ
เราก็ต้องตีไปตามที่เราเคยได้เนาะพ่อเนาะ
มันก็เฮี้ยงกันอยู่นั่นนี่นมเนาะ
อืม
คือนมคนนั่นคนเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ย่างมาเปิดใส่นั่งอยู่ก่อไอ้แก่
อืม
ค่ะ
แน่มัน ก็กราบนี่ก็ย่างมาแล้วแน่เห็นนมเฮือนก็เอาที่เอ็ดคือเก่า
อื ม
นะนี่เพราะว่ามันนั่งลงตัวรางนะ
ค่ะ
มันบ่ได้ยืนนะ
เว้าหยังก็บ่เว้า
บอกยังว่าเปิดนมให้แล้วก็ จักไปทางใดบ่เห็นจอด
ไปเลย บ่เห็นจ้อย
หายเลย
ลอง หายไปเลย
โอ
ใส่ก็ใส่สุดขาวสองดึงเสือเลยมันหอดบ่ได้แก้ได้ยังไง
้
อืมสีกเลย
ต่างเลย ที่เอา พืชโป้งไว้เลยทิ้งไว้เลยนะ
อ๋อ
โอ้เห็นขาดแก้ว
คุณพ่อเพิ่นจะเห็นสิ่งลี้ลับอยู่เรื่อยครับเพราะว่าทางนี้มันจะเป็นเส้นทาง
ถึงข้างก็ยางนะ
ผีเที่ยวว่าง่ายๆซะครับพูดเห็นบ่
เมม
ไปทางนั้นจะเป็นเมรุครับผมเป็นเขตวัดครับผมกำแพงวัดเป็นเมรุเป็นผีปราสาทเนาะพ่อเนาะ
วัด กำแพงวัด มีภาษาวัด
ก็เพิ่นก็ได้เที่ยวทางนี้แม่นบ่
ค่ะ
เที่ยวไปเที่ยวมานี่นะคนยางแค่นี้แหละ
ได้เที่ยวทางนี้อยู่เรื่อย อืม
เป็นปู่ตาเพิ่นก็อยู่แถวนั้น
แม่นบ่
ค่ะ
แม่
คือตาก็อยู่หันน้ำกัน
โอ
ตาก็อยู่แถว
้
อืม
แต่ว่าคนนั้นแต่ว่าบ่ย่างเส้นนี้ได้บ่ย่างเส้นนี้ตีว่า
พอรักบ้านรักเมืองเพิ่นเนาะ
แต่ย่างกันย่างมากย่างสุดเรากำแพง
โอ
มัน้ยิงบอลเลยก็ยืนเสาตะพุ่นแหละ
ครับ
แต่ตัวนี้ย่างของเลยตัวนี้ย่างลงลงลงมาปั๊บเลยตัวนี้มันนั่งเลยนะ
โอ้ สัตว์เข้ามาเลย
แต่ไม่แจ็คไปไหนวะ
ก็เว้าง่ายๆคือเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเนาะพ่อเนาะ
เราจะว่าให้เลขด้วยแน่นี่
แต่ว่าเพิ่นบ่เว้างวดนี้เพิ่นเปิดนมให้เบิ่ง
บ่เว้า เปิดมัน
แต่เฮาเคยรู้จักอยู่แล้วว่าคันเห็นแนวนี้
มันออก 11
มันต้องเป็น 11แน่นอน
หนึ่งหนึ่งแน่นอนที่มากกว่าเปล่าว่าก็เปิดนมมากเลยออกหนึ่งหนึ่งที่เรา
อ๋อ อ๋อครับผม
เห็นได้นะมันออกมาโดนเลยกัน
ค่ะ
คือก็โดนหนึ่งหนึ่งว่าพันเห็น
มันแม่นอยู่ดอกครับผมท่านผู้ชมเพราะว่าบางคนเพิ่นก็จะบางคนเคยเห็นนมจังซี่ก็สิตีเป็น10แต่ว่าบางคนก็ตีเป็น11มันก็แล้วแต่ผู้ใดเคยตีแล้วเคยมันถูกจังซี่นะครับท่านผู้ชมก็เลยพอคืออย่างพ่อแปงเองเพิ่นเห็นเพิ่นก็ว่าตีเคย ตีเป็น11งวดนี้มันก็ต้องเป็น11อีกเพราะว่าเพิ่นมาเพิ่นบ่ได้บอกหยังเพิ่นมาก็ว่าเปิดนมให้เลยใกล้ๆว่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภคือเก่าล่ะครับผมเนาะเพราะว่าเห็นนมสองข้างนี่ก็ตีได้เป็น11แล้วก็มีอีกมื้อหนึงมา เป็นมื้อเดียวกันบ่พอที่เพิ่นมาพาเด็กน้อยนักเรียนมาหลายๆนั่น
คนละมือมือเช้านี่ตัวนี้
อ๋ออันนี้ยามมื้อเช้านี่มื้อคืนนี่
มือเช้าที่แจ้งที่หานี่มันมานี่
มันมาดครับผมคอนสิแจ้งเนาะ
ค่ะ
มาเต็มหนึ่งมีแต่เด็กน้อยนักเรียนว่าซั่น
ย่างมาก หน่อยนั่งก็แถวอยู่
โอ
อื้
เรียนไปผมจุกก็มี
ม
ค่ะค่ะ
อือเนาะ
ตัวว่าคือว่าเทพนั่นเคยมานะเทพ
อืม
ครับ
มันว่าเทพมอง
อ่ะ ตัวเลขก็สิประมาณนี้เนาะพ่อเนาะจะมีสองชุดนี้เนาะบ่มีสามตัวเนาะ
บอกว่าเห็นแต่สองตัวเขาบอกเขาว่าแต่สองตัว
สิมีแค่ 89กับ 11เนาะ
แต่เก่าก็ว่าแต่เก่ายังอยู่บ่คือคนเราอยู่ในนอกคนมันก็ที่อยู่ตัวบอกว่า
อืม อ่ะเอาพ่อยกให้
อืม
FC เพิ่น
ย้ำ
มาเนี่ย
เบิ่งแหน่ได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งแห
อีกเนาะ
มาเลยคนว่าเลยบอก
น่ เอา
ผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของพ่อแป๋งเนาะ89ค่ะ11ค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่16กุมภาพันธ์พศ2568ค่ะฝันเห็นผีผู้หญิงค่ะ มาดึงเสื้อค่ะดึงจนขาดเลยค่ะท่านผู้ชม ดึงให้เบิ่งนมเนาะ พ่อแป๋งเพิ่นก็เห็นนมเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยตีเป็น11ค่ะส่วนเลข89นี่ก็ยังคงเป็นตัวเก่ายืนยันเป็นตัวเก่าอยู่เนาะเพราะว่าในความฝันนั่น ก็มาย้ำตัวเลขค่ะว่า89นี่ยังอยู่คือเก่าอยู่เนาะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของพ่อแป๋งเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อเนาะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสก็สามารถวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนช้างหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกมันเลี้ยงช้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้าง พระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอีหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้ง 3 อย่าง 4 อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีผึ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีผึ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ